เราเห็นแฮชแท็กอันหนึ่งคือ save ทับลาน
อืม
save ทับลานคืออะไรนะครับอ่ะก็อันนี้เอามาจาก The Matter นะฮะเขาบอกว่ามันคือสรุปก็คือการเฉือน
ค่ะ
พื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานออกไป สองจุดหก แสนไร่
ค่ะ
ที่อาจจะกลายเป็นพื้นที่ทำกำไรของนายทุนอ่ะพอมันพาดหัวแบบนี้ปุ๊บมันชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเราต้องต่อต้านอ่าซึ่ง
อืม ค่ะ เรียกแขกสุดฤทธิ์
ใช่ใช่มันเป็นพาดหัวเรียกแขกซึ่งอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกันในทางกลับกันผมยังไม่กล้าสรุปอะไรเยอะมากนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าสรุปได้ง่ายๆก็คือเมื่อไหร่ที่มีการตัดต้นไม้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเบสิกแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าจะมองว่าอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยทำไมเขาถึงต้องมานั่งปรับเปลี่ยนหรืออะไรกันเกิดขึ้นจริงๆมันเกิดจากการที่มีแผนที่บางอย่างทับซ้อนกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับคือผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการทำแผนที่ของหน่วยงานนั้นกับการทำแผนที่ของหน่วยงานนี้นะครับแต่ในที่สุดสองแผนที่มันดันออกมาไม่ตรงกัน
กับหน่วยงานนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
อันนี้คือเริ่มต้นก่อนเลยที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะคะ คือในพื้นที่แถวทับลานต้องบอกว่ามันเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่มากนะคะ ในภาคอีสานและภาคตะวันออก แล้วก็ขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลกแล้วเรียบร้อย
กับยูเนสโก
ใช่ค่ะ แต่คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอแผนที่มันทับซ้อนกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันไหนเป็นของกรมอุทยาน อันไหนเป็นสปก.ที่สามารถจะมีคนเข้ามาทำกินได้
ครับและปรากฏว่าพอมันมีแมปที่มันไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
การบุกรุกจึงไม่สามารถหาข้อสิ้นสุดได้
ค่ะ
เช่นพี่อ้อยเข้าไปในพื้นที่ผมใช้คำว่าเข้าไปในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าใช้แผนที่หนึ่งพี่อ้อยคือคนที่ทำผิดตามกฎหมายแล้วเพราะพี่อ้อยบุกรุก
ถูก ใช่ค่ะ
ถ้าจะใช้อีกแผนที่หนึ่งพี่อ้อยไม่ผิด
คือถ้าสมมติว่าเข้าไปตรงที่บอกว่าเส้นนี้คือกรมอุทยาน
อืม
พี่เข้ามาไม่ได้ค่ะ พี่จะเข้ามาทำกินไม่ได้
เพราะนี่คืออุทยานไง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่า อ้าว ก็ที่ตรงนั้นก็สปก.พี่ก็จะไม่ผิดทันที เพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ถูกตัดออกมาเพื่อการทำกิน
ใช่นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยแบบค้างคาทับซ้อนกันอยู่แบบนี้กับการดำเนินคดีที่แบบเอ้าตกลงจะเอาแผนที่ไหนเพราะต่างคนต่างก็ไม่ผิดและถามว่าเขาเขาสามารถใช้ทั้งสองอย่างเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
reference หรือเป็นเอกสารที่มันมันอ้างอิงได้จริงอะนะครับสุดท้ายเขาก็เลยแก้ปัญหาว่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำแผนที่
อ้างอิงได้ ค่ะ
one map
อืม
นะครับพอเป็น one map จึงมีการเฉือนพื้นที่อุทยานเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งผมพูดตรงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะครับแต่นี่คือวิธีการคิด
อืม
และจุดเริ่มต้นของเรื่องเอาตามนี้ก่อนอย่าเพิ่งรีบความคิดเห็นมากเกินไป
ค่ะค่ะ
เออเอาไม่ไม่ใช่มากเกินไปเร็วเกินไปนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยอยู่อีสานกับตะวันออกมันทับซ้อนกัน
ค่ะ
นะครับก็ถ้าหากอีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่
ใช่ มันชนกับเขาใหญ่ด้วย
ก็เขาบอกว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์ป่าพันธุ์พืชมากมายมีเสือโคร่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัวนะยังอาศัยอยู่ในธรรมชาติจริงๆแบบนี้เป็นต้นนะครับก็นี่แหละฮะทางมติครม.
ค่ะ
ก็มีการนำเสนอสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับให้ใช้ One Map แล้วก็ปรับปรุงการสำรวจแนวเขตจากปี สี่สิบสาม เป็นแนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการออกมาเพื่อใช้เป็นแผนที่ดิจิทัลให้ทุกหน่วยราชการใช้เพียง One Map
อันเดียวกันหมดแล้วนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ
อันเดียวกัน เวลาคุยกับประชาชนประชาชนก็จะไม่งงเหมือนกันนะครับซึ่งทับลานเนี่ยโอ้โหหลายอำเภอมากนะฮะในที่สุดแล้วมันจะมีการปรับแนวที่จะไปเกี่ยวพันกับอำเภอ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
ปักธงชัยวังน้ำเขียวคอนบุรีเสริงสางนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนะครับนาดีของปราจีนบุรี
ใช่
สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่ ทันที สองแสน กว่าไร่นี้จะถูกเปลี่ยนเนื้อที่จากอุทยาน
ค่ะ
ซึ่งอุทยานแปลว่าไม่มีใครใช้พื้นที่ได้นะฮะ
ใช่แล้ว
ไปเป็นสปก.ให้ชาวบ้านถือสิทธิ์ครองที่ดินและส่งต่อเป็นมรดกแก่ทายาทได้
สปก คือห้ามซื้อขาย เพียงแต่แค่ว่า
อืม
หนึ่ง คุณสามารถเข้ามาทำกินได้ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีสิ่งที่ออกมาในการเรียกร้องกันเนี่ย ชาวบ้านก็เข้ามาทำกินอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนี้ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นค่ะ เราต้องยอมรับว่า คือเขาอยู่กับชุมชนน่ะ และชุมชนอยู่ตรงนั้นมานานแล้วนะคะ เขาบอกว่าอยู่มาก่อนที่จะมาทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกรมอุทยานด้วยซ้ำนะคะคราวนี้พอมาเกิดเหตุนั้นตรงนั้นขึ้นมาปั๊บหนึ่ง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าหรือจะเอาพื้นที่ทำให้มันถูกต้องเลยว่า ถ้าเกิดเราทำวันแมปปั๊บ พื้นที่ตรงนั้น อ่ะ ก็ทำกินได้ คุณก็เข้ามาในพื้นที่ทำกิน แต่จะได้ถูกต้องอย่าง official อะค่ะ แต่คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ พี่ติดจำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ พื้นที่ตรงนั้นมันจะหายไปเลยนะ และที่สำคัญคือพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ป่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อย่างที่บอกค่ะ
อืม ครับ
เสือโคร่งในวันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่แล้ว
อืม
นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ถ้าทำแบบนั้นปั๊บ เราจะสูญเสียพื้นที่ป่าขนาดนั้นหรือเปล่า และอันนึงก่อนหน้านี้ด้วย ก็ต้องยอมรับว่าการที่เข้ามาทำมาหากินตรงนั้น ไม่ได้มีแต่พื้นที่ของประชาชนคนพื้นถิ่นเท่านั้น
ครับ
ก็จะเริ่มมีการแบบ เอ๊ะ ทำ
นายทุนเข้าไปเปิดรีสอร์ท
ทำรีสอร์ทไหม อะไรประมาณนี้
เข้าไปเปิดบ้านพักเข้าไปเปิดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตั้งแต่ก่อนมีการทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
One Map และเฉือน สองแสน กว่าไร่นี้ออกมา
ค่ะ
ตอนนี้มีคดีที่เป็นข้อพิพาทอยู่ระหว่างการดำเนินการ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คดี
ค่ะ
ซึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า คดีที่ดำเนินอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีการเปลี่ยนตรงนี้เกิดขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบห้า คดีนี้อาจจะหลุดหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถทำกินได้
จึงทำให้พึง
ค่ะ
สงสัยได้ว่ามันมีแรงผลักดันพิเศษอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับแค่พึงนะฮะ
อืม
เพราะเราไม่สามารถไปชี้หน้าด่าใครได้
ค่ะ
ด้วยข้อสันนิษฐานนี้นะครับแต่ถามว่ามันพึงคิดได้ไหมเออมันพึงคิดได้จริงๆอ่ะ
ใช่
อ่ากับอีกอันนึงก็คือเขาก็ไปฟังความเห็นของชาวบ้านในพื้นที่มาเมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองเขาบอกว่าเราก็ไม่เห็นนะว่าเขาไปฟังยังไง
ค่ะ ๆ
แต่เขาบอกว่าตามกระบวนการแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่เห็น
เห็นด้วย
ด้วย
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นณตอนนี้ในมุมของความกว้างๆแล้วเราถอยกลับมาสักนิดหนึ่งก็คือความเห็นของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยตา
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแต่เขาบอกว่าคนที่อยู่ตรงนั้น
อืม
ส่วนใหญ่เห็นด้วย
เห็นด้วยใช่ค่ะ
อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าผมกำลังถ้าถ้าถ้าให้อ่านต้องจิ้มอ่านจิ้มไม่เห็นด้วยพี่อ้อย
ค่ะ
เพราะอ่านรู้สึกว่าก็พื้นที่ป่าแก
ต้อง ต้อง สองแสน กว่าไร่อะใช่
ใช่ว่าเออมันรู้สึกแบบนั้นแต่ยอมรับว่าฉันไม่อยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในมุมหนึ่งฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ฉันไม่ได้ทำมาหากินตรงนั้นอ่านก็ตอบว่าอ่านไม่รู้ในเชิงลึกจริงๆ
อืม
ในขณะที่คนที่คลุกอยู่ตรงนั้นจริงๆเขาอาจจะเห็นอีกด้านนะครับซึ่งในอีกมุมหนึ่งฮะคนที่เคลื่อนที่และ
ค่ะ
active อยู่ตอนนี้ก็เป็นมูลนิธิสืบนาคเสถียร
ค่ะ
เขาก็มองว่าในความเป็นจริงเขาก็ไม่ได้ค้านทั้งหมดนะแต่เขามองว่ามันไม่ควรแก้แบบเหมาเข่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
คือ สองแสน กว่าไร่ใช้วิธีการมองแล้วแก้ปัญหาด้วยตรรกะและวิธีคิดแบบเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีพื้นที่บางส่วนที่ตรงนี้ชาวบ้านทำใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะงั้นชาวบ้านเข้ามาทำตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้างั้นไปดูซิถ้าเขาทำมาตั้งแต่กี่บรรพบุรุษของเขากี่ปีกี่ปีให้สิ
นับจำนวนปี
แต่ถ้าบางคนเพิ่งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้ามาหลังเกิดกรณีพิพาท
อืม
มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามีกรณีพิพาทแล้วเพิ่งมาทีหลังตรงนั้นก็ไม่ต้องให้สิ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมันก็ฟังดู make sense
ไม่อย่างนั้นการเหมาเข่งมันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ตกลงช่วยคนถูกหรือช่วยคนผิด
อืม
นะคะ เพราะมันมองได้หมดนะคะแต่ลักษณะอันนึงเนี่ยที่ทางทางมูลนิธิสืบเนี่ยเขาก็เสนออันนึงก็น่าสนใจนะ
ครับ
ทำไมต้องกว้างใหญ่ถึง สองแสน กว่าไร่
อืม
มันสามารถจะเป็นหลักหมื่นได้ไหม
ครับ
คือพื้นที่ในชุมชนก็ยังสามารถทำมาหากินตรงนั้นได้ เพราะว่าเขาทำมาหากินตรงนั้นมาตั้งนานแล้ว กับในอีกอันนึงคือก็ไม่ได้ไปไปทำให้คนที่มาทำความผิดเอื้อประโยชน์ต่อเขา
อืม
นะคะ มันก็เลยมีการเปิดรับความคิดเห็นถึง สิบสอง กรกฎาคมนี้
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น แฮชแท็ก เซฟทับลาน ก็เลยเกิดขึ้น
Green Morning Show.